สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงไม้เนาะค่ะ ลุงไม้เพิ่นได้ฝันว่าเพิ่นได้ไปเป็นลูกน้องเฒ่าแก่ค่ะ โรงงานบักใหญ่ค่ะ มีลูกเฒ่าแก่สองลูกสาวค่ะ มักลุงไม้ก็มีลูกน้องเฒ่าแก่ผู้หญิงค่ะ แม่ลูกอ่อนก็มามักลุงไม้ค่ะ ลุงไม้เพิ่นก็เลยขับรถหกล้อแต่ว่าบ่ได้ไปไสจักเทื่อพอสตาร์ทรถหกล้อแล้วเฒ่าแก่ก็เอิ้นลงมาสิไปก็เอิ้นลงมาในความฝัน รถหกล้อติดเครื่องตลอดค่ะ แต่ว่าบ่ได้เคลื่อนค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงไม้สิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็ไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันลุงไม้ค่ะ สวัสดีค่ะลุงไม้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
อืม
ค่ะ พ่อไมค์ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงไม้เนาะค่ะเพิ่นฝันแล้ว แนวทางความฝันของพ่อไม้เพิ่นสิฝัน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังแนวใดก็มาฟังเบิ่งนํกันเนาะค่ะ กับพ่อไม้ค่ะฝันว่าจังไดพ่อไม้ค่ะ
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ ไปเฮ็ดงานก็บัดนี้ก็ลูกสาวเฒ่าแก่เพิ่นบ่มัก มักทั้งสองคนน่ะเพิ่นให้เลือกเอานะหากบ่มักหากไปมักลูกลูกน้องเพิ่นบัดนี้ ลูกน้องเพิ่นเป็นผู้หญิงเป็นแม่ลูกอ่อนลูกติด
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณสิสิสองขวบนั่นล่ะลูกเพิ่นกำลังอันนี้ย่างกันบ่ทันอันนี้ปานใดหั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
สิขวบหนึ่งหรือสองขวบนี่ล่ะมักบัดก็มักไปมักลูกน้องเฒ่าแก่บ่บ่มักลูกสาวเฒ่าแก่เพิ่นก็ว่าคือบ่เอาลูกข้อยเพิ่นว่าบ่ข้อยบ่มักข้อยมักกันเพิ่นผู้เพิ่นมีลูกอยู่โตนเพิ่นย้านมีคนหาให้อยากให้กินว่าซั้นดอกเพิ่นมักผมเลยมักลูกติด
อืม ค่ะ
ค่ะ
บัดเพิ่นก็ให้ไปเฮ็ดเฮ็ดงานเพิ่นก็ให้ขึ้นขับรถครับสตาร์ตเครื่องรถหกล้อนั่นน่ะคันสีขาวๆแต่ว่าหากบ่ได้ออกจักเทื่อ
ค่ะ
สตาร์ทบ่ได้ก็เดี๋ยวก็ผู้สาวก็มาเอิ้นเดี๋ยวก็เฒ่าแก่เมียเฒ่าแก่เอิ้นจังซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงแต่ว่ารถสตาร์ทเครื่องอยู่จั่งซั้นล่ะหากบ่ได้แล่นออกจักเทื่อว่าสิไปส่งของให้เพิ่นนั่น
คือ
ก็มีแต่คนเอิ้นลง
มีแต่คนเอิ้นลง
ค่ะ
ลงมาลงมาเพิ่นว่า ลงมานี่ก่อนคราวเดียวจั่งไปเพิ่นว่า
ค่ะ
อันทางผู้สาวก็ว่าสิไปนำมันบ่ต้องไปดอกเจ้าอยู่ลูกอยู่กับลูกเจ้าล้างถ้วยล้างจานให้เฒ่าแก่ข้อยสิไปเองดอกว่า
อืม
เจ้าคือสิก็คือสิลงของผู้เดียวแล้วแล้วอยู่ดอกผู้เดียวว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็เว้ากับเพิ่นนั่น
คือ คือตอนนั้นตกลงปลงใจคบกันแล้ว
แม่นก็คิดว่าสิเอาอีหลีนั่นล่ะว่าซะความฝันนั่นว่าซะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันผู้ลูกผู้ลูกเฒ่าแก่มันก็วนหน้าวนหลังอยู่หั้นแหละเกี่ยวกันอยู่หั้นน่ะพันกันอยู่ว่าซั่นซะ
อืม ค่ะ
เออต่างคนต่างหึงกันใส่กันว่าซั่น
โอ
ค่ะ
้
หึงข้อยใส่กันว่าเพิ่นมักข้อยทุกคนนะ
ค่ะโอ้ยุ่งมักพ่อผู้เดียว
ค่ะ
เออ
เลย
แม่นแม่เพิ่นก็ว่าเอาซะเอาซะเพิ่นว่าบ่บ่เอาว่าข้อยบ่มักว่าก็ได้
ค่ะ
คือ
เว้ากับเขาจั่งซี้ล่ะ
คือบ่ทันยอมอยู่ สิเอาให้ได้จั่งซี้
เออก็สิเอากับลูกจ้างเพิ่นให้ได้ว่าซั่นซะ
พ่อก็สิเอากับลูกจ้างคนนี้ได้ ลูกสาวเถ้าแก่นั้นก็สิเอาพ่อให้ได้
เออ ไปไสก็ไปนำก็ว่า สิไปซื้อของก็ไปนำกันเลยอั่นไปทั้งสามนั่นล่ะ
ค่ะ
ย่างไปนำกันจั่งซี้ล่ะข้อยก็ย่างอยู่กลางแล้วหมู่ผู้หญิงก็ย่างอ้อมข้อยอยู่นั่นนะ
โอ้
ค่ะ
ไปนำกันนั่น
ผู้หญิงย่างนำเป็นบุ้มเป็นพวงเลย
เออ
โอ้
เพิ่นก็ว่าให้ไปขึ้นรถไปส่งของขับรถไปส่งของให้แหน่พุ่นน่ะพ่อเพิ่นก็ขึ้นสตาร์ทบ่ได้ก็กำลังสิออกรถบ่ได้ก็เขาก็เอิ้นลงมาคุยกันอันนั้นอันนี้นะเรื่องงานแหน่ก็เรื่องซื้อนั่นซื้อนี่แหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ลูกสาวเพิ่นว่าให้ซื้อนั่นมาให้แหน่เด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวลูกสาวผู้นี้ก็ซื้อนั่นมาให้แหน่เด้อจั่งซี้นะลงไปเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ว่าซั่นซะ
ค่ะ
ค่ะ
จนจนได้ออกปากกูสิได้ไปบ่น้อนี่น้อส่งของจนได้ว่านั่นล่ะผู้ใดก็สั่งสิผู้นี้ก็สั่งจั่งซี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
ก็แตกเนาะ
เออ
สตาร์ทรถแล้วบ่ได้ออกจักเทื่อ
บ่ได้ออกเป็นรถหกล้อคันสีขาวๆรถหกล้อใหญ่
อืม ทะเบียนรถรู้บ่คุณพ่อ
ค่ะ
บ่บ่ได้เบิ่งทะเบียนบ่บ่ได้เบิ่งทะเบียนรถคือขึ้นแต่ว่าทางหน้ามันใหม่เอี่ยมเลยทางหน้ารถรถใหม่ๆว่าซั่นซะ
อืม
ค่ะ
รถนั่นน่ะทางเถ้าแก่น่ะเพิ่นว่าบ่ทันให้ผู้ใดขับเลยกูให้มึงขับผู้เดียวเพิ่นว่าเพราะว่ากูกูรักมึงกูจะเอาเป็นลูกให้ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
อืม
บ่ทันให้ผู้ใดบายเพิ่นว่า
ค่ะ
เถ้าแก่นี่ก็มัก พอเถ้าแก่อยากได้เป็นลูกเขยแรง
แต่แกก็มักเพราะทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นล่ะมักเบิดซุคน
อืม
ลูกสาวก็มัก
ลูกสาวก็มักเพิ่นว่าให้เลือกเอาสิเอาผู้ใดก็ว่านั่นนะเพิ่นก็บอกว่านั่นได้อั่น
อืม
ค่ะ
สองสาวของเพิ่นนั่นก็มักพ่อคือกัน
อืมแต่ว่าผู้ผู้เอื้อยน่ะหุ่นสูงสูงสูงขาวผู้น้องอวบๆติดๆก็บ่เตี้ยปานใด
ค่ะ
ค่ะ
ผู้น้องเพิ่นนั่นอันส่วนผู้สาวที่ว่ามักนั่นก็ผู้นั้นก็ขาวอวบคือกัน
บ้าน ค่ะบ้านนี้
มีลูกติดนะ
ในความฝันนั่นไผงามกว่ากันสามคนน่ะ
แต่ลูกสาวกกเพิ่นน่ะงามกว่าหมู่
อื
บ้าน
ผู้
ม
นี้ผู้ลูกติดงามบ่
ผู้ลูกติดก็งามอีกไปอีกแบบหนึ่งนะขาวคนขาวแบบออกจะออกสีชมพูพู้นล่ะบัดในใจเจ้าของคิดว่าก็คิดมักอยู่เดะแต่แต่ว่าหากหากบ่อยากเอาคิดว่าเจ้าของมันบ่มีคือเขาอยากอายเขาจั่งซี้นะคิดไปจั่งซั้นนะในใจก็มักลูกสาวใหญ่ในใจก็มักอยู่แต่ว่าหากหากว่าคิดว่าต้นผู้มีลูกบัดนี้ในใจคิดจั่งซี้นะเอ้อจั่งใดกูก็ตัดสินใจเอาคนมีลูกแล้วไปหาบ่ได้หาให้เขากินเนี่ยก็ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ความฝันน่ะ
ค่ะฝันก็ลิโตนคนเนาะ
ค่ะ
ว่าเขามีลูกอ่อน
ว่าเขาไม่รู้อ่อนเนาะหากินผู้เดียวนะ
หักก็สิบ่ปานใดแบบว่าลิโตนแม่นบ่
แม่นเหลือโตนนะ
ค่ะค่ะ
โอ้ชีวิตกูเป็นจั่งซี้ตั่วมันคิดอยู่ในใจบัดนี้ก็ลูกมันมาตื่นแล้วลูกหลานนั่นมาขามาพาดก็เลยตื่นขึ้นมา
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ขับรถมันไปเลยได้แต่สตาร์ตเครื่องซื่อ
ในความฝันก็บ่ได้ไป
อืมในความฝันก็บ่ได้ไป
แต่ว่าป้ายทะเบียน
คันสิไปลูกก็ตื่นเนาะบัดนี้เนาะ
คันไปก็หลานติล่ะบัดนี้สิอันนี้
ป้ายทะเบียนก็จำบ่ได้
บ่บ่ได้เบิ่งท้ายมัน
สรุปแล้วในความฝันของคุณพ่อนั้นมีผู้สาวอยู่สามคน
เออ
แต่ว่าเถ้าแก่นี่เฒ่าปานใดคุณพ่อ
ประมาณ80อยู่ดอกพ่อกับแม่เพิ่นนั่นน่ะ
อืมค่ะ
หลัก80ขึ้นอยู่ดอก
อืม ค่ะ
แต่ว่าผู้สาวนั่นผู้สาวตัวมักนั่นประมาณ30
ค่ะ
30 ปี ลูกสาวเพิ่นก็ผู้หนึ่งก็สิอยู่ขั้นเดียวกันแต่ผู้หนึ่งสิประมาณ20กว่าลูกสาวหล้าเพิ่นนั่น
ค่ะ บัดนี้ในความฝันนั้น คนที่ฝันเห็นนั้นแม่นคนรู้จักบ่คุณพ่อ
บ่บ่รู้จักบ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อ
บ่เคยเห็นจักคน บ่รู้จักจักคน
อืม อืม แต่ว่าเถ้าแก่บ้านเถ้าแก่น่ะมันเป็นโรงงานบักใหญ่เลยเดะ เฮ็ดโรงงานใหญ่โรงงานส่งของนี่ล่ะ
ค่ะแต่
ก็จักมันส่งอิหยังว่าซั่นซะบ่ทันได้เข้าไปในโกดังบ่ทันได้ขับรถไปเอาของในโกดังซ้ำแต่ว่ามันเป็นโรงงานใหญ่อีหลีนี่
ยาก
อืมค่ะ
ยากนำผู้สาวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออรถรถเราก็หลายอีหลีจักมีรถตอกรถตักรถดำรถหยังมีเบิดของเรานั่นเป็นโรงงานใหญ่บริษัทใหญ่เลยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อนี่ได้ขับรถหกล้อ
ขับรถหกล้อแต่ว่าหั้นบ่ได้ขับออกไปสตาร์ตเครื่องซื่อๆจักสิเข้าเกียร์บ่ได้เขาก็เอิ้นมานั่นนะ
ค่ะ ได้ขึ้น
ค่ะ
ได้ขึ้นไปแล้วก็สตาร์ตเครื่องแต่ว่าผู้สาวก็เอิ้นลงมาคือเก่า
แม่น เจ้าก็เอิ้นลงมา
ค่ะ บัดนี้ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณพ่อสิตีตัวใด
ก็เด็กน้อยก็หนึ่งเนาะผู้หญิงก็สี่เนาะ
ค่ะ
ก็คิดว่าสิซื้อ14นี่แหล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งสี่
อืม
สามตัวเด้คุณพ่อ หก
สามตัวก็คิดว่าเจ้าของนี่เป็นห้าไปซั้นนะก็สิ514ไปซี้
ค่ะ
รถหกล้อนี่สิบ่เกี่ยวบ่คุณพ่อ
เออมันสิลดลงมา414ก็เป็นได้เดะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ขอสำคัญนี่รถนี่ก็สำคัญเลย
เอออะอะอะเพราะว่ารถอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ เพราะว่าขึ้นไปก็ลงมา
เออ ขึ้นไปก็ลงมาขึ้นไปก็ลงมาจั่งซี้นะถึงมันสิดึงตัวเลขลงมาอีกบ่เจ้าว่า
ค่ะ
แต่ว่าผู้สาวมามักก็สามคนเดะคุณ
ค่ะ
เออผู้สาวก็สามแต่ผู้หญิงนั้นเป็นสี่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
พ่อ
ค่ะ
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 ก็สิหนึ่งเอ้ยสี่หนึ่งสี่ก็เป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าตัวคุณพ่อมักนั่นคือห้าหนึ่งสี่
เออ ห้าหนึ่งสี่
เพราะว่ามีคุณพ่อ มีเด็กน้อย แล้วก็ผู้หญิง
แม่น อืมปานมื้อวานนี่บักน้อยๆมันแล่นมาเนาะแล่นมาทางห้องน้ำข้อยก็นั่งอยู่เบิ่งโทรทัศน์อยู่หั้น
ค่ะ
พ่อพ่อ15
อืม
15มันว่าจั่งซี้อิหยังล่ะบักหลา15ฮ้วยก็ยังว่า15มันว่า
ค่ะ ตัวนี้บ่ได้ฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บ่มันแล่นมามันบ่เคยเว้ากับข้อยจักเทื่อเดะมันตีแขนข้อยนี่
หลาน
ค่ะ
หลานบักน้อยๆนี่แหละบักที่อันนี้นะ
ร้านหน่อยเนาะ
อืมหลานน้อย
เข้าอนุบาลสองนี่
ค่ะ
ค่ะ
พ่อ15เพิ่นว่าเว้ามันก็หัวนำนะบัด
ค่ะ
ค่ะ
พ่อก็บ่ค่อยสนใจมันก็มาตีแขนฮ้วยมันว่าก็ยังว่า 15มัน
อืม
อื
ว่า มันว่าจั่งซี้นะ
มก็บ่แน่อาจจะมีแนวพาเว้าพาว่าเนาะ
เออมันบ่เคยเว้าจักเทื่อจังว่าว่าอยู่ว่า
แต่เก่าผู้
แม่นอยู่
ข้อยก็ย่างมามาบอกกับแม่มันอยู่ร้านเฮ้ยหลานเรามันบอกเลขบ่ว่าซั่นมันว่า 15
เฒ่าโบราณ ค่ะ
อาจ
ค่ะ
15 อยู่ว่า
มีแนวผ้าเบาเลย
ค่ะ
เออ
เพราะว่าตีลำไรแมันบ่อยากให้
บางเทื่อก็
อืม
สนใจเนาะ
แม่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าคันเด็กน้อยเว้าจั่งซี้ เพิ่นว่ามีแนวบ่งปากพาเว้า ผีบ่งปากเพิ่นว่า
อืม
มันสิแม่นบ่จักแหล้วเนาะ
ค่ะ บ่งปากให้เว้า
ค่ะ
ก็แล้ว
มันก็บ่เคยเว้าจักเทื่อเดะ
แล้วแต่ความ
ค่ะ
อืม
เชื่อเนาะ ส่วนบุคคลเนาะคุณพ่อเนาะ
ตอนมาคิดเบิ่งแล้วว่ามันก็ถือกับเลขกูฝันตั่วนี่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืมก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
ค่ะ แนวทางความฝันของพ่อไม่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีเท่านี้ล่ะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของพ่อใหม่หรือว่าลุงใหม่เนาะค่ะ
ะ
เลขของเพิ่นห้าหนึ่งสี่ค่ะ ลุงใหม่เพิ่นกระเปโตเพิ่นเองก็น้ำสี่เพิ่นว่าค่ะ เด็กหน่อยผู้หนึ่งผู้สาวแม่ลูกอ่อนเพิ่นมักเพิ่นมักแม่ลูกอ่อนค่ะ ผู้หญิงก็น้ำสี่เพิ่นก็ได้หาสี่หนึ่งค่ะสี่หนึ่งสี่ค่ะ ผู้หญิงยางควงแขนเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นอยู่กลาง เพิ่นก็ได้เอาสี่หนึ่งสี่ค่ะ เลขร้านเพิ่นแล่นมาบอกเมื่อวานนี้ค่ะ ว่าเลขสิบห้าค่ะก็มาตีพอสองเถื่อว่าสิบห้าค่ะ เลขของหลานหน่อยเนาะค่ะ สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนั่นเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของพอไม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ